ได้ครับ
สวัสดีครับ COP SPECIAL วันนี้ครับ เราจะพูดคุยกับประธานฝ่ายบริหารสโมสรฟุตบอลเพื่อนตำรวจกับหลากหลายเรื่องราวที่เกิดขึ้นในรอบ 2-3 เดือนที่ผ่านมา
ครับ
พี่บิ๊กครับ จนวันนี้เนี่ยใช้เวลาประมาณสัก 2-3 เดือนแล้วที่เกิดเหตุการณ์หลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นความ
ครับ
จะบอกว่าเป็นเรื่องของปัญหาที่หลาย ๆ คนพูดถึงบริษัทบิลเลียน อินโนเวเทดหรือว่าจะสโมสรฟุตบอลเพื่อนตำรวจแล้วก็ตัวของพี่บิ๊กเอง
ครับ
จนวันนี้ เป็นยังไงบ้างครับพี่ในกรณีที่เหมือนกับเราเป็นจำเลยของสังคมไปแล้ว
คือตอนนี้ก็ต้องขอกลับเรียนนี้เพราะที่มันผ่านมาได้ไม่ได้ออกมาแถลงข่าวโต้ตอบหรือมาอะไรเนี่ยเพราะอย่างที่ผมบอกว่า จริงๆตรงนี้มันเป็น <coughs> จุดเริ่มต้นมันเป็นแค่เรื่องเกี่ยวกับ การกลั่นแกล้งเพราะมันเป็นความขัดแย้งด้านผลประโยชน์
ครับ
ของหน่วยงานองค์กรภายในของเขาเองซึ่งตรงนี้ ผมก็พูดได้อย่างเดียวว่าถ้าเกิดพูดออกมามันก็มีผลกระทบกับหลายฝ่าย
ครับ
เราเลยเลือกที่จะอดทนเพียงแต่การกลั่นแกล้งในคราวนี้มันค่อนข้างจะรุนแรงเกินไปสักนิดนึง
อือฮึ
เพราะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยบางอย่างบางสิ่งบางอย่างมันทุกคนเขารู้ความจริงกันอยู่ว่าเป็นยังไงแต่ ผมถือว่าผมเลือกที่จะเงียบเพราะผมไม่อยากให้กระทบกระเทือนกับหลายๆองค์กรเพราะถ้าเปิดเผยออกมามันก็กระทบกระเทือนเยอะ
ครับ
ก็เลยวันนี้คิดว่าเลือกที่จะเงียบแล้วก็คิดว่าดีที่สุดสำหรับผมก็คือ ที่ร่วมทุนกันมาคือเดี๋ยวใช้เงินคืนทั้งหมด แล้วพอใช้เงินคืนเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันไปว่าตกลงแล้วใครเป็นคนถูกที่แท้จริงใครเป็นคนผิดที่แท้จริงเดี๋ยวเรามาดูกัน
ครับ จนวันนี้เนี่ย มีข่าวออกมาเยอะแยะมากมายว่าสโมสรจะถูกยุบบ้าง
ครับ
จะมีการเปลี่ยนผู้บริหารบ้าง หรือว่าจะมีการถอนสปอนเซอร์โอ้เยอะแยะมากมายทำให้หลายฝ่ายก็ พอได้ยินข่าวแล้วก็รู้สึกตกใจ
ครับ
มันมีความจริงเท็จขนาดไหนพี่บิ๊ก
คือเรื่องนี้ผมก็ได้ยินมานะครับก็มีทั้ง ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สื่อข่าวหลายๆคนก็โทรมาถามก็มีเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้บอกว่ามีว่าผมหนีไปต่างประเทศแล้ว
อือหือ
นะแล้วก็มีว่า นู่นนั่นนี่แต่ผมก็บอกด้วยความสัตย์จริงก็คือตรงนี้เป็นคำมั่นสัญญาที่เราคุยกันไว้
ครับ
ผมไม่หนีจนกว่าทีมนี้มันจะไป AFC Champions League ได้
อือหือ
และอย่างสำคัญที่สุดคือผมคิดว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิด
อือหือ
นะครับวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับ ส่วนตัวผมเองแล้วก็ในส่วนของบริษัทเนี่ยผมว่าทุกอย่างมันหนักหนาสาหัส คือถ้าเป็นคนอื่นผมคิดว่าก็คงมีอยู่สองทางเลือกคือถ้าไม่ฆ่าตัวตายคงหนีแต่สำหรับผมเองเนี่ยผมไม่เคยมีสองคำนี้อยู่ในพจนานุกรมส่วนตัวของผม ผมคิดเสมอว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันถ้าเกิดปัญหาขึ้นก็ต้องแก้ไข คนเป็นหนี้ก็ต้องชดใช้คนทำผิดก็ต้องกลับมาทำให้มันถูกต้อง แต่สำหรับตัวผมเองเนี่ย ตื้นลึกหนาบางเรื่องราวแท้จริงจะเป็นยังไงผม คิดว่าผมไม่มีความจำเป็นต้องมานั่งเล่า1 ถึง 10ให้กับคนทุกคนฟังเหมือนกับที่ออกมาเป็นข่าว
ครับ
เพราะจริงหลายสิ่งหลายอย่างก็มีผู้สื่อข่าวหลายสำนักเหมือนกันก็อยากให้ผมแถลงโต้ตอบ แต่ผมถือว่าตอนนี้ในสังคมไทยโดยเฉพาะรัฐบาลชุดนี้เนี่ย กำลังจะคืนความสุขให้กับประชาชนเนี่ยผมคิดว่าผมไม่มีความจำเป็นต้องออกมาโต้ตอบ แต่การไม่โต้ตอบของผมก็ไม่ได้หมายความว่าผมทำผิดหรือผมยอมรับ
ครับ
เพียงแต่เรื่องจริงที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะมีประมาณสัก 50-60% แต่เรื่องไม่จริงก็ยังมีอยู่อีกเกือบครึ่งหนึ่ง ซึ่งตรงนี้หลายสิ่งหลายอย่างก็อย่างที่บอกก็เดี๋ยวคงต้องใช้เวลาสักพักหนึ่ง แล้วถึงตอนนั้นก็สังคมคงจะรู้ความจริงแต่ก็ขอยืนยันให้กับ ทั้งสตาฟโค้ชทีมงานนะครับทั้งบริษัทโล่เงินแล้วก็นักบอลเพื่อนตำรวจ บิลเลียนมีเดียแล้วก็ในส่วนของแฟนบอลเพื่อนตำรวจทุกคนแล้วก็แฟนบอลไทยคนอื่นๆที่อยู่ใน สังคมฟุตบอลไทยที่รักใคร่ชอบพอกัน
ครับ
หรือจะไม่ชอบใจผมหรือจะอะไรเงี้ยแต่ทุกคนก็ยังเป็นห่วงเป็นใยถามไถ่ข่าวคราวมาก็อยากจะบอกว่า ยังไม่ได้ไปไหน แล้วก็การที่จะถอนทีมยุบทีมเปลี่ยนชื่อทีมจะอะไรก็ตามแต่ไม่มี สงครามยังไม่จบครับเราเพิ่งเตะไปได้แค่13นัด
ครับ
เป้าหมายเหมือนเดิมต้องขึ้นชั้น ต้องเป็นแชมป์ดิวิชั่น1แล้วกลับไปเล่นไทยลีกให้ได้ นี่คือเป้าหมายเป็นปณิธานผมเลย ก็ไม่มีเรื่องอื่นไม่มีก็ขอย้ำ
แสดงว่าวันนี้มีแนวทางการแก้ไขหรือว่าทางออกอยู่แล้วกับปัญหาเรื่องนี้
ครับ
ชัดเจน
คือการแก้ปัญหาผมบอกแล้วครับก็คือไอ้สิ่งที่ร่วมทุนกันมา เป็นหนี้เป็นสินกันมาก็คือคืนเงินไป
ครับ
ก็ให้เอาให้ถูกต้องตามกฎหมายแต่ในเรื่องที่ มีข่าวออกมาในเรื่องที่ทั้งเรื่องไม่จริง
ครับ
เรื่องหลักฐานเท็จเรื่องอะไรก็ตามแต่ก็เดี๋ยวเรามาว่ากันในแง่กฎหมายก็ถึงตอนนั้นก็ต่างกรรมต่างวาระครับต้องค่อยๆแก้ทีละเปราะ
ครับแฟนฟุตบอลเพื่อนตำรวจรวมถึงนักเตะเองก็แน่นอนแหละแสดงความเป็นห่วงแล้วก็
ครับ
บางคนก็วิตกกังวลกับเรื่องหรือปัญหาที่เกิดขึ้นพี่บิ๊กอยากจะบอกอะไรกับพวกเขาบ้าง
ก็ขอบคุณทุกความห่วงใยแล้วก็กราบขอโทษมาณที่นี้คือที่มันผ่านมาไม่มีโอกาสออกมาชี้แจงเพราะอย่างหนึ่งก็คือ ผมเป็นคนยึดถือในคำมั่นสัญญานะครับก็ได้ให้คำมั่นกับทางผู้ใหญ่ไว้แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย คือถ้าพูดออกมาทั้งหมดมันจะกลายเป็นกระทบกระเทือนทุกๆองค์กร
ครับ
ของภาครัฐ ผมคิดว่าผมอยู่สงบเสงี่ยมเจียมตัวอย่างเงี้ย แต่ทุกอย่างเดี๋ยวผมแก้ปัญหาเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยๆใช้กระบวนการยุติธรรม ก็แก้ไขไปค่อยๆแก้ไขก็ขอบคุณทุกความห่วงใย ก็ ผมยังอยู่สบายดีแล้วผมก็มีความรู้สึกว่าทุกวันนี้ ผมแยก ส่วนชีวิตของผมออกมาทั้งหมดทั้งในส่วนธุรกิจผมก็ยังทำอยู่ ในส่วนฟุตบอลก็ต้องแยกออกมาให้ฟังก์ชันของมันดำเนินต่อไป ก็ฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่ ผมคิดว่าตอนนี้ในส่วนของทีมฟุตบอลสโมสรเพื่อนตำรวจเนี่ยทุกอย่างมัน นิ่งและทุกอย่างมันพร้อม ปีนี้ปัญหาการดราม่าในทีมเนี่ยตั้งแต่เราเสียพี่แต๊กไป แล้วตอนนี้มาก็ มาโดนหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นผลกระทบอีก
ครับ
ผมมีความรู้สึกว่านักบอลทีมผมจะต้องเป็น ถ้าเป็นคนทั่วไปนี่ก็ต้องเป็นคนที่ มีวุฒิภาวะแล้วก็มี หัวจิตหัวใจที่แข็งแกร่งมากในระดับที่สูงกว่าทีมอื่นๆทั่วไปเพราะ ปีนี้แค่สตาร์ทมายังไม่ถึงครึ่งเลกก็ปัญหาใหญ่ๆมา2เรื่องแล้ว ก็ขอบคุณทุกความห่วงใยแล้วก็ผมก็คิดว่านักบอลผมก็จะสะท้อนตัวตนของผมออกมาในสนาม วันนี้ที่ออกมาเนี่ยคือเป็นความต้องการส่วนตัวผมเองคืออยากจะให้แฟนฟุตบอลเกิดความมั่นใจ ได้ยินเรื่องนี้จากปากผมเอง เพราะบางครั้งการเสพสื่อก็มีทั้งดีแล้วก็มีทั้งไม่ดี ที่ไม่ดีเนี่ยไม่ใช่ว่า สำนักหรือสังกัดที่เขาอยู่ไม่ดีแต่เป็นเพราะจรรยาบรรณส่วนบุคคลที่ไปรับเงินรับทองเข้ามาแล้วก็มาเที่ยวโจมตีคนอื่น สื่อพวกนี้ผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นพวกกากเดนสังคมผมว่ามันรับไม่ได้ ก็วันนี้อยากจะพูดโดยเฉพาะให้กับแฟนฟุตบอลแล้วก็ให้ผู้หลักผู้ใหญ่รวมถึงให้บรรดากองเชียร์ของสโมสรเพื่อนตำรวจทุกคน ได้เข้าใจ อย่างน้อยๆก็มีความจริงออกมาจากปากผมบ้าง นะครับก็ถือโอกาสตรงนี้ขอชี้แจง แล้วก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าผมไม่ทิ้งสโมสรฟุตบอลเพื่อนตำรวจแน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องดำเนินต่อไปจนกว่า จะถึงวันหนึ่ง
ครับ
ที่ เราคิดว่าไม่ไหวแล้วแต่วันนี้มันคือชีวิตผม ผมคิดว่าถ้ายังมีลมหายใจอยู่ผมทิ้งให้ทีมนี้ ไปให้คนอื่นทำไม่ได้นะครับ
พูดถึง โค้ชใหม่บ้างพี่แบนพี่บิ๊กครับพี่แบนเนี่ยนัดแรกที่ต้องเจอกับ Air Force ก็แน่นอนแหละเพิ่งเข้ามาการเตรียมทีมอาจจะ ยังไม่ได้มีระยะเวลานานมากได้พูดคุยพี่แบนยังไงบ้างพี่กับความมั่นใจในการที่จะโอเคแหละเป้าหมายของเราคือต้องขึ้นชั้นเป็นแชมป์
คือเรื่องเป้าหมายเนี่ยเราคุยกันตั้งแต่ที่ก่อนที่เราจะเซ็นสัญญาก่อนที่เรามีข้อตกลงด้วยกัน
ครับ
แต่วันนี้ ผมมีความรู้สึกว่าพี่แบนเนี่ย เป็นยิ่งกว่าสิ่งที่ผมคาดคิดไว้ คือผมว่าแกน่าจะเป็นบุคคลที่หัวใจแกเนี่ยผมว่าน่าจะใหญ่กว่าผมอีกนะ ผมว่าด้วยปัญหาที่เกิดขึ้นปัจจุบันไม่ว่าจะส่วนกับตัวผมเองหรือเกี่ยวกับภายในสโมสร
ครับ
ผมว่าพี่แบนแกรับตรงนี้ได้และแกดูแลสโมสรฟุตบอลนี้ได้แทนผม ผมมีความรู้สึกว่าผมโชคดีที่ได้พี่แบนมาแล้วผมก็มีความรู้สึกว่า เรื่องความกดดันไม่ต้องไปพูดกับผู้ชายคนนี้
ครับ
ผมว่าผลการแข่งขันเนี่ย ไม่ว่าจะดี ไม่ว่าจะไม่ดี แต่ผมว่าผู้ชายคนนี้ มาอยู่ถูกที่ถูกเวลาแล้วแล้วก็สโมสรฟุตบอลเพื่อนตำรวจเราโชคดีที่ได้ ผู้ชายคนที่ชื่อพี่แบนทศตวรรณศรีปานมาแทนพี่แต๊กอรรถพลปุษปาคม ก็ผมคิดว่า ทั้งปัจจุบันและทั้งอนาคตของสโมสรฟุตบอลแห่งนี้ ผมเชื่อมั่นว่าถ้าพี่แบน ได้ปรับจูนนักบอลเราทุกคนปรับจูนทีมงานของเราทุกคนผมคิดว่าสโมสรแห่งนี้อนาคตที่สดใสมากรออยู่
ครับ
ก็คิดว่าแฟนบอลก็น่าจะดีใจ
แสดงว่าปีนี้ การลุ้นแชมป์ทุกนัดจะเจอคุณสำริด ทุกนัดแน่นอน
ทุกนัด ก็ทำสถิติปีนี้ 100% อยู่ยังไม่ได้มีไปไหน <laughs> ยังไงก็ต้อง 100% ยังไงผมก็ต้องนั่งข้างสนาม
ครับ
ผมทิ้งทีมนี้ไม่ได้ มันกลายเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขมันกลายเป็นจิตวิญญาณของเราไปแล้ว แฟนฟุตบอลทุกคน ถ้าไม่เจอมันก็คิดถึงนี่ไม่เจอมาเดือนนึงแล้ว นักบอลขนาดไม่เจอกัน 2-3 วันก็คิดถึง ต๊อปผมก็คิดถึงทีมงานทุกคนเรามีความรู้สึกเราผูกพันกันเราไม่ได้ว่ามาทำงานตรงนี้เพื่อจะมาทำงานเอาชื่อเสียงหรือเอาอะไรแต่ทุกคนมาทำงานเพราะเราผูกพันกันไปหมดแล้ว ต้องเจอกันแน่นอนครับ
สุดท้ายพี่ฝากถึงแฟนบอลกับความมั่นใจในการที่จะพาทีมกลับไปไทยลีกอีกครั้งพี่
ก็ เลขเดียวที่ผมให้แฟนบอลได้ เราต้องเป็นที่1ของดิวิชั่น1เราต้องขึ้นชั้นในฐานะแชมป์ดิวิชั่น1เลขต่อมาที่เพิ่มเติมให้แฟนบอลอุ่นใจก็คือเลข3เป้าหมายของเราทุกนัด3แต้ม ไม่มีคำว่าหย่อนไปกว่านี้ ไม่มีคำว่าผ่อน ไม่ว่าปัจจัยภายในหรือภายนอกสนามจะเป็นยังไงเป้าหมายเดียวของเราคือ3แต้มทุกนัด ต้องขึ้นชั้นในฐานะแชมป์ดิวิชั่น1อย่างเดียว
ครับ
ขอให้แฟนบอลทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้เหมือนที่เคยผ่านกันมา ทุกหยาดเหงื่อของท่านทุกแรงเชียร์ของท่านทุกเสียงที่ท่านเปล่งออกมา ผมจำความรู้สึกนี้ได้ดีผมยังเก็บไว้อยู่ในอกผมยังจำไว้อยู่ในสมองผม ผมเป็นหนี้บุญคุณพวกท่านอยู่ ผมไม่ได้เป็นหนี้บุญคุณใครผมถือว่าผมเป็นหนี้บุญคุณแฟนบอลสโมสรฟุตบอลแห่งนี้จะอยู่ได้เพราะแฟนบอล ขอบคุณแฟนบอลทุกท่านอีกครั้งแล้วก็ขอให้ทุกคนช่วยตามเชียร์และคิดว่า ทุกนัดนับจากนี้ไม่ว่าจะเป็นบอลลีกหรือบอลถ้วย ผมคุยกับพี่แบนแล้ว ไม่มีผ่อนเราเน้นทุกถ้วยเน้นทุกนัด ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่บิ๊กมากครับ ก็คงจะสบายใจแฟนบอลด้วยแล้วก็นักเตะหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่อาจจะมีความสงสัยในเรื่องนี้อยู่นะฮะวันนี้ก็คงจะกระจ่างแล้วแล้วเดี๋ยวก็ไปลุ้น3คะแนนกันทุกนัดอย่างที่พี่บิ๊กบอกนะฮะวันนี้หมดเวลาของ
ครับ ครับ ครับ
COP Special แล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ใจที่ท้อไม่เคยเช็ดรอยคราบหยดน้ำตา และความพ่ายแพ้คงไม่ใช่สุดปลายทาง สู่จุดหมายเพื่อนตำรวจของเรา สุดปลายฝันด้วยหัวใจแห่งเรา กอดคอกันไว้ สุดปลายทางที่ทอดยาว Police United.